นอกจากนี้ค่ะทางจังหวัดสงขลาก็ได้มีการเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้ดูแลเด็กด้วยวินัยเชิงบวกค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา สำหรับงานนี้ค่ะก็ได้มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายศักระกปิลกาญจน์ เป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะจนถึงในวันพรุ่งนี้ ทางด้านนางนิชาพัฒน์เพชรพันธ์ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กบ้านสงขลาก็ได้ให้ข้อมูลค่ะว่าสถานสงเคราะห์บ้านเด็กสงขลาปัจจุบันมีเด็กในอุปการะทั้งสิ้น 184 คน ซึ่งต้องใช้วิธีการดูแลเด็กในความอุปการะด้วยการให้มีวินัยเชิงบวกในการขับเคลื่อน แต่ที่ผ่านมาพบว่าผู้ดูแลยังขาดความเข้าใจในเรื่องวินัยเชิงบวกทำให้ส่งผลต่อพฤติกรรมและการเรียนรู้ของเด็กดังนั้นเพื่อเป็นการดูแลเด็กให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข สถานสงเคราะห์เด็กบ้านสงขลาจึงเลือกที่จะให้ผู้ดูแลเด็กค่ะใช้วินัยเชิงบวกในการดูแลเด็กในการอุปการะทุกๆด้านปราศจากการใช้ความรุนแรงโดยเน้นที่จะส่งเสริมวิธีการสื่อสารและการสร้างสัมพันธภาพการสร้างทักษะสำหรับผู้ใหญ่ในการปลูกฝังวินัยแก่เด็กโดยไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหาและการแก้ไขข้อขัดแย้งต่างๆบนพื้นฐานความเข้าใจเรื่องพัฒนาการเด็กการสอนที่ช่วยให้เด็กประสบความสำเร็จโดยให้ข้อมูลความรู้ความรักแก่เด็กไม่ใช้การทำโทษค่ะทางร่างกายหรือจิตใจเพราะการทำโทษจะส่งผลให้เด็กมีความก้าวร้าวมากยิ่งขึ้นและยังส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจและความสัมพันธ์ระหว่างผู้ดูแลกับเด็กด้วย และด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นค่ะทางสถานสงเคราะห์เด็กบ้านสงขลาจึงได้มีการจัดโครงการการอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้ดูแลเด็กด้วยวินัยเชิงบวกภายใต้กรอบการปฏิบัติงานคุ้มครองเด็กซึ่งผู้ดูแลที่ผ่านการอบรมจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้วินัยเชิงบวกกับตนเองและบุคคลรอบข้างอันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีของบ้านเมืองและลดปัญหาพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสังคมและประเทศรวมถึงมีทักษะในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะ